สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนเช้า 10 โมงวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ค่ะ มาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายกับพ่อตาอยู่ที่วัด ปู่ขาวพญานาคนี่แหละค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้3ตัวตรง3ตัวโตดค่ะ ก็เลยเป็นให้แอดมินต้องมาตามโค้งสุดท้ายฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะพี่น้องค่ะอย่าพลาดค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ ซึ่งมื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคฟ้าวมาย่านบ่ทันพ่อตาค่ะ ซึ่งพญานาคที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละค่ะพี่น้องคะเงินจากมีโชคมีลาภล้วนๆค่ะพี่น้องคะสร้างนี่ค่ะบ่มีเงินชาวบ้านเด้อว่าซั่นค่ะพ่อตาว่า เป็นเงินได้โชคได้ลาภจากอูองค์พญานาคล้วนๆค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตะการตาค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ค่ะจังใดกะทั้ง ช่องแหม่มพาโชคกะ มาตามโค้งสุดท้ายให้อย่าพลาดเด็ดขาดว่าพี่น้องค่ะว่าจะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วค่ะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ค่ะ เพื่อทางช่องจะได้มีกำลังใจตามหาแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดค่ะ เป็นวัดปู่ค่ะนี่ค่ะ ซึ่งเห็นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ งบประมาณล้านกว่าบาทแล้วเงินจากโชคลาภล้วนๆว่าซั่นพ่อตาเพิ่นว่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังไดกะตามแอดมาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดก่อนค่ะก่อนจะไปเอาแนวทางตัวเลขกับพ่อตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่ค่ะ เห็นช่องเห็นทางช่องนี้เป็นเทื่อแรกกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้อง FC ค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะ สาธุ พ่อเอ้ยทางช่องแหม่มพาโชคมา ไหว้พ่อกะให้ทาง FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภเด้อพ่อเด้อจะได้มาเห็นมาสั่ง อ่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะบรรยากาศอยู่วัดปู่พญานาคค่ะพี่น้องคะ วัดปู่ขาว แนวทางตัวเลขกับพญานาคเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะจังไดก็มาตามแอดไปนำกันค่ะพี่น้องคะว่าพ่อตาเพิ่นจะได้แนวทางตัวเลขตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาตามแอดไปฟังนำกันค่ะ
นั่งคุณก็ได้ค่ะ
ไปนั่งบันไดดีแล้วเนาะ
เออนั่งบันไดนะคุณ
โอ้
มานำโค้งสุดท้ายฝาก FC พ่อผู้ใดกัน
อืม
มีแต่ว่านำให้ในเด้อแอดนำให้ในเด้อแอดว่าซั่น
เออ เพราะว่าก็ช่วงนั้นพ่อมาพ่อก็บ่ทันได้ฝันเนาะ
ค่ะ
เออ เพราะว่าบัดนี้พ่อเลยไปจุดธูปขอเพิ่นพุ่นละ
ค่ะ
เออ บ่ไปขอก็บ่ฝันจักเที่ยคือกัน
ค่ะโอ
<laughs> วันนี้พ่อเลยไปจุดธูปขอเออปู่เอ้ยคันจะเฮ็ดจะสร้างก็
้ อืม
ให้ลูกฝัน
ค่ะ
ฝันได้ฝันเห็น
ค่ะ อืม
บัดนี้มันก็เลย ได้ยินแต่เสียงคนห้องบอกมาว่า
อืม
12ว่าซั่น
อ
อื
อ๋ออย่างนี้
ื
ม
นะ 12ได้สองตัวพอบ่ได้สามตัวด้วยงอน
ม ค่ะ อืม
อืม
ได้12เลยติพ่อ
เออ12ว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็กลับได้ไปได้เนาะอันหมู่นี้เนาะเออบ่มันว่าสิบ่ต้องกลับดอกเด้อมันก็บ่แน่นอนของหมู่นี้
ค่ะ อืมแต่เพื่อคูณนำเนาะพ่อเนาะ
เออ บ่เสียวเออเสียวบนหรือเอาล่าง
อืม
ธรรมดามันออกได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เออบ่มันว่าสิได้ออกได้แต่บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เออ เพราะว่าพ่อก็เป็นผู้ฝันซื่อๆบ่แม่นว่าสิ
อืม
รู้จักว่าโอ้มันสิออกล่างล่ะตัวนี้ว่าซั่นก็สิบอกลูกบอกเมียทุ่มใส่หมด <laughs> อันนั้นล่ะ
ค่ะแม่นอันนี้เป็นแนวทางฝากต้อนเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออเออ
เป็นแนวทางฝากต้อน
เออ
ค่ะฝันแต่มื้อใดคะพ่อนี่
ห้อยฝันบางสองสามมื้อนี่เด้พ่อบ่ได้นั่นเด้ช่วงตะลูกมาพุ่นบ่ทันฝัน
อืม อืม
อืม บัดนี้ผมก็ฝันก็ไปจุดธูปขอนำเพิ่นพุ่นล่ะภูเขา
ค่ะ
อืม บอกคุณพ่อว่าคันให้ลูกให้หลานมาแล้วก็ให้เหยียบให้ดึงไว้
ค่ะ
อืม ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาล่ะข้าเจ้าก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเฮา
ค่ะ
บอกว่าจังซั่น
ค่ะ
อืม
เอาออกให้หมด
โค้งสุดท้ายพ่อก็มีจังซี่ล่ะอืมคือ12นั่นล่ะอืม
เม็ดเดียวแม่นบ่พ่อ
ครับ อืม12อืม
อืมค่ะ
อืมผู้สิซื้อก็หาใส่เอามักตัวจังใด
ค่ะ
<laughs> เออแต่ว่าได้สองตัวเพิ่นให้สองเฮาก็บอกไปสองเฮาสิไป
<laughs>
หาจับเอาตัวอื่นมาเฮามักตัวนี้เฮาสิเอามาตัวนี้มาใส่มันก็บ่คือกับเพิ่นบอก
ค่ะ
อืม หาลางเที่ยเพิ่นก็บอกสามเฮาก็เอาสาม
อืม
อืม
ถ้าโตคุณพ่อมักถ้าว่าสิจับใส่สามตัวมักตัวใดพ่อ
เออนั่นล่ะมักตัวใดก็จับใส่
อืมคุณ
อืม
ถ้าคุณพ่อมักคุณพ่อมักตัวใดค่ะ
พ่อก็มักไปสามไปจังซั่นแหล้วพ่อ
อืม 312ไปจังซี่บ่
อืม
เออพ่อมักแบบนั้นล่ะ
พ่อ อืม312
เออมักสามไปจังซั่น
อืม อืม
อืม
อืม อืม ก็เป็นจังไดพ่อเว้าสู่ฟังอีกแหน่มัน
อืม
<laughs> ได้3 นาที <laughs> ค่ะก็เว้าหาพี่น้องเฮานำแน่ว่าปู่เฮาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างหยังจังซี่นะพ่อ
เออ อืม เออปู่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนั่นล่ะบัดนี้คันสมความมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่นก็อยากได้พระนาคปกเพิ่นว่าน่ะ
อืม อืมค่ะ
แต่พระนาคปกนี่มันสิใช้ทุนหลายดิ
ค่ะ
มันต้องหลายแสนนี่มันค่อยได้คือเป็นล้านเพิ่นก็บอกบ่ถูกเพิ่นดอก
ค่ะ
เพราะว่าองค์ของเพิ่นมันใหญ่มันบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
บัดนี้มื้อนั้นพ่อก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจังไดคือบ่ฝันเนาะ
อื
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานนำเพิ่นก็ถามว่าฝันแล้วบ่พ่อ โอ้ยพ่อบ่ทันฝันนี่ลูกว่า
อืม
วันนี้ผมก็เลย มาไปไต่ธูปไต่เทียน ไหว้เพิ่นมันก็น่าขอเพิ่นมันน่าเพื่อเพิ่นให้มื้อแลงนี้ว่าซั่น
ค่ะ
พ่อก็เลยไปไต่ธูปไต่ธูปไปขอเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวใดก็บอกลูกบอกหลานมาเด้อปู่เอ้ยปู่ผาขาว
ปู่ผาขาวแม่นบ่พ่อ
ปู่ผาขาวเพิ่น ให้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทานอยู่ทางอยู่นี่
ค่ะ
ก่อนที่ได้สร้างพญานาคก็เพิ่นนี่ล่ะ มาบอก บอกเลขให้ได้สร้างพญานาคเด้อว่าซั่นเพิ่นก็โอ้ย
ค่ะ
มันหวยมันบ่ได้สร้างเด้ปู่ว่าซั่น
ค่ะ
ปู่สิเอามาให้จัก40 ล้านเพิ่นว่า
อืม โอ้ปู่เสือไม้จัก40 ล้านสิบ่40นี่เกี่ยวบ่พ่อ
บ่เกี่ยวมันนั่นตะโดนแล้วเด้อันนี้
บ่ บ่เกี่ยว โอ้แต่โดนเนาะโอ
ความเว้าตะโดน
้ ข้อมูลแต่โดน
บ่แม่นว่าเกี่ยวตอนนี้เด้
อืม อืมอืม
ความเว้าตะโดน
อืม
ที่ว่า ที่ไปที่มาของพญานาคก็สิได้สร้างนะพ่อก็เลยเว้าให้ฟังซื่อ
ค่ะ อืมอืมเพิ่นว่าพ่อสิเอามาให้จัก40 ล้าน อืมก็เลยได้ถึกมา
ถึงมาเรื่อยๆ
ถึกมาเรื่อยๆค่ะ
ถึงมาเรื่อยๆ
อันนี้ก็จากน้ำพักน้ำแรง
ครับ
จาก
จากน้ำพักจำแรงจากอันที่ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาก็ได้มาเห็นมาสร้างหัวละครั้ง
อืม ค่ะ
ที่เหลือก็สร้างไปเรื่อยๆคันหาเพิ่นบ่ทันพอเพิ่นก็สิให้เฮาไปเรื่อยๆเพราะมันว่า
ค่ะ
พอเท่านี้ล่ะเด้อว่าซั่นก็
ค่ะ
บางที หาเพิ่นอยากได้อันใหญ่ๆแหน่บัดหาเพิ่นให้โชคใหญ่ๆก็บอกบ่ถูกนะ
อืม เพราะว่าถ้าเพิ่นอยากได้ พระหน้าปกนี่เนาะ
ครับ
ก็สินาคน่ะก็สิใหญ่เติบเด้เนาะค่อยสิสูง
ยากใหญ่เติบแล้วพุ่น
โอ้ความสูงประมาณจักเมตรค่ะพ่อนี่
โอ้ย พ่อก็บ่ได้ว่าจักเทื่อเด้อว่ามันนั่น
ค่ะ อืม
ก็สิสูงเติบอยู่หั่นล่ะ
ค่ะแต่ว่าองค์เพิ่นก็สง่างาม
ไปหา หลวงปู่เพิ่นก็มีโตให้อยู่เด้หลวงปู่น่ะ
ค่ะ
ไปหาหลวงปู่แล้วบ่รอบ
ไปแล้วค่ะพ่อ2-3มื้อว่าหันลงให้ FC เบิ่งแล้วพ่อ
โอ้ โอ้นั่นล่ะ
ค่ะมามื้อนั้นบ่เห็นพ่อ
เพิ่นก็ได้ตัวเก่าของเพิ่นล่ะพ่อเหลียวเห็นอยู่พ่อมีธุระอยู่ในบ้านบ่ได้เข้ามา
อ๋อ ค่ะ อืม แล้วพอดีมาเห็นปู่ก็เลยว่าพ่อท่านในฝันอยู่ซั่นว่า
นั่นล่ะมื้อนี้แต่ว่าเขาเจ้าก็โอ้ติดตามขนาดนี้คนแตกวุ่นๆมาอยู่เขาเพิ่นน่ะ
บ่
พ่อก็บ่ได้ตัวผู้ใดดอกบอกตามที่พ่อได้นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่า ถ้าคนแถวนี้ก็สิรู้ว่าบ้านวัดตรงนี้อยู่ไสเขาจะว่าโอ้ไกลดูไกลดูเขาเจ้าจำพญานาคได้พญานาคงามนี่คือว่าจำได้เลยจังซี่นะพ่อ
ครับ ครับ
เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
ถ้าซุ่มอยู่ทางบ้านไผ่ขอนแก่นเขาก็โทรมาทักอยู่โอ้เห็นพญานาคแล้วขนคิงลุกเว้ยว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เนาะเพิ่นเทิงเพิ่น
เดี๋ยวอยากไปเบิ่งอยู่ดอกว่าซั่น
ค่ะ
เขาเจ้าโทรเบิ่งเขาเบิ่งอันนี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เบิ่งเพิ่นลงไปนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง ปู่เพิ่นก็อยากได้พระหน้าปกเนาะนาคหน้าปกคือว่าจั่งใดก็พอ
ครับ นาคพระนาคปก
พระหน้าปกเนาะค่ะก็คือสิเป็นนาคจักเศียรพ่อเศียรเดียว
เก้าเศียรพุ่นแหล้ว
เก้าเศียรโอ้ค่ะก็สิใช้งบประมาณหลายพอสมควรเนาะพ่อเนาะ
โอ้หลาย เพิ่นเอาเก้าเศียรได้บ่ได้เอา
อืม
อันเดียวมันสิบ่ปกด้วยมันบ่ล่ะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ต้องหลายหัวนี่เจ็ดหัว
อืมค่ะ
เจ็ดเศียร
อันนี้เพิ่นยังได้เก้าเศียรบัดนี้
ค่ะ
เก้าเศียรอันนี้เจ็ดเศียรได้แล้วเนาะพ่อเนาะก็สิทั้ง
เจ็ดเศียรได้แล้ว
คุ้มทั้งปุ่นก็สิเป็นเก้าเศียรเนาะพ่อ
เก้าเศียร
อืม
อันใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอันหมู่นี้มันมานำปัจจัย
อืม
คันบ่มีปัจจัยก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะว่าไทบ้านก็ทำมาหากินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอสิได้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ต้องทำงาน
ค่ะ
บ่ว่านี่
อืม
ถ้าเพิ่นให้นี่แล้วคัน บ่ทำบุญเพิ่นก็สิบ่ให้ไปเรื่อยๆคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
คือยังหมดพ่อนี่ได้มายายอยู่เฮียนเราได้ยามใดเราก็นั่นมาเฮ็ดต่อไป
อืม ค่ะ
เราบ่ได้ถามเลยว่าหมู่เจ้าสิออกบ่บ่ออกเราก็ซื้อของเรามาอีก
อืม คือว่าอยากเฮ็ดหยังอยาก
อยากเฮ็ด
ทานหยังก็คือซื้อมาเลยเนาะพ่อ
คันผู้ คันผู้เพิ่นใจใช้ศรัทธาเพิ่นก็โอ้ซอยนำเด้อ 4,000 5,000 ลูกหลานนี่มันถือดูนี่
อืม
ว่าหันซื้อพันกว่าพุ่นจะซื้อ 1,800
อืมเฮือนหลังงามๆเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
บ่เป็น 1,800 ถือเงินซื้อได้นี่นะ
เงินซื้อ <laughs> อืม
ถ้าเจ้าได้หลายหลายแสน
อืมก็เป็นตาอันซ่อนเนาะพ่อเนาะ
เอาได้ทุกงวด
ค่ะ ก็ให้ได้ FC ทางช่องก็ให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำเนาะพ่อ
ครับครับครับ
อืม ค่ะผู้ใดเพิ่นเฮ็ดจังใดก็สิได้ให้เพิ่นมาติดต่อ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเราได้โค้งสุดท้ายแล้วรอแต่สิออกตอนนี้
เนาะ ถ้ารอแต่สิออก
ผู้ใด
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ซื้อ
ก็มันก็ปูมาว่า12เสียเนาะพ่อเนาะ
52
แต่ว่าคุณพ่อมักตัวที่สามนี่ก็สิเป็นเอาสามใส่เนาะ
เป็น3พอมัก3ว่ะ
อืมพ่อมักสามถ้าผู้ใด
อืม
มีตัวใดที่ว่ามักกว่านี้ก็ลองเบิ่งเนาะพ่อ
ครับครับลองมึงเพราะว่าเอาความแน่นอนว่าได้3นี่พอมักซื่อ
อืม ค่ะอืม ค่ะเอาบัดนี้ก็ทางช่องก็สิขอบคุณพ่อก็สิไปส่องหอระฆังให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะกำลังสร้างหอระฆังปู่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างก็สิบ่มีโชคมีหมานอยู่บ่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พ่อขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
โอ
วัน้นี้ละเพิ่นว่า
จ้ะ
อืมเพิ่นว่าได้กับปู่
ได้เฮ็ดได้สร้างให้มันถึกหมดบ้านบางที่ก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้
อืม
เพิ่นว่ามันมีหลายตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอืมสาธุค่ะพ่อสาธุเด้อปู่เด้
สาธุสาธุค่ะพ่อ
ครับครับครับนั่น
อ
ค่ะ
ละโชคดีโชคมัน
ค่ะจ้ะ
สาธุพ่อมาบ่ชอบทางไปเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเพิ่นเนาะค่ะ12เม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อตาเพิ่นหรือว่าแนวทางตัวเลขของพญานาคเนาะ12เม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบก็จัดขัดกระพานเด้อค่ะเด้อค่ะซึ่งพ่อตาเพิ่นมัก3อีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่จับใส่กับบ่เป็นหยังค่ะเด้อแต่ว่าเลขของพ่อตาก็คือ12เม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบก็จัดขัดกระพานค่ะทางช่องก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอยู่วัดของปู่ขาวเด้อค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเงินจากโชคลาภล้วนๆบ่ได้แพ้น้ำใต้บ้านว่าซั่นพ่อตาว่าค่ะ ผู้ใดก็มักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะเวลาเหลือบ่หลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ4 โมงก็สิได้เฮกันดังๆแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ